สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ กระบอกอัดจารบีนะครับ ยี่ห้อ Groz รุ่น G1-HD นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระบอกอัดจารบีนะครับ รุ่นงานหนักนะครับ สินค้านะครับจะมีติดหัวอัดจารบีมาให้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวพลิกให้ดูหน่อย อันนี้คืออีกด้านหนึ่งของ กระบอกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว ดึงแล้วก็กระบอกด้านในนะครับ ก็จะ เลื่อนลงมานะครับ กระบอกสูบด้านในนะครับ เดี๋ยวลองจับให้ดูหน่อย สินค้าตัวนี้นะครับ มีขนาดกระทัดรัดมาก นี่ครับเวลาใช้ก็กดโยก โอเค งั้นเท่านี้แหละ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ